สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการเบญจภาคี เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง ดิฉันทิพย์ทิพวรรณแซ่ตั้ง และเซียนพระน้ำดี พระแท้ตลอดทั้งปี การันตีตลอดทั้งชาติ กับคุณต้นท่าพระจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดนะคะถึงพระนะคะไปหลายรุ่นแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะพี่ต้นมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ครับผม ใช่ หลังจากคราวที่แล้วไปเนี่ยเรานำเสนอไปหลายอย่าง
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราก็มีมีความคิดว่าน่าจะเสนอพระที่อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าเป็นพระที่แพงแล้วก็เป็นพระที่หลายๆคนอยากสนใจอยากจะรู้จักเอ๊ะ
อืม
คำว่าเบญจภาคีพระเหรียญเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
นะครับคำว่าเบญจภาคีคืออะไรและทำไมเอาหลวงพ่ออะไรเนี่ยถึงต้องเข้ามาในเบญจภาคีนะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือว่าวันนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดเลยว่างั้นนะคะ
ใช่
ถึงนะคะพระเหรียญกัน
ครับผม
ซึ่งนะคะเอ่อถ้าเกิดเป็นคอพระเนี่ยนะคะจะชอบจะบูชาจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะมีเทคนิคในการเช่าด้วยใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งเลยเราจะบอกว่าพระที่เป็นเบญจภาคีคือพระที่อยู่ในความนิยม
ค่ะ
ห้า อันดับแรก
ค่ะ
ของพระเหรียญของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสนนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่ละรุ่นเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่าค่านิยมความนิยม
อ่า
เอ๊ะทำไมถึงแพง เพราะแพงเพราะอะไร
อ่า
แพงเพราะหลวงพ่อดี หรือแพงเพราะสร้างมาก่อน หรือแพงเพราะวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะครับ
หรือว่าจะเป็นมวลสารหรือเปล่าคะที่จะต้องมาประเอ่อมาทำเป็นพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าที่อย่างคุณทิพย์พูดมาเนี่ยถูกก็คือ แต่ถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยคือเป็นพระเหรียญก็คือเป็นพระที่ทำมาจากโลหะ
อ๋อ
นะครับ พระเหรียญนี่คือนึกภาพมันคือเหมือนกับเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทเราจะมีโลหะอยู่ไม่กี่ประเภทก็คือทองคำ
ค่ะ อา
เงิน
ค่ะ
ทองแดงแล้วก็ตะกั่วนะครับ
ค่ะ อืม
พระที่เป็นเหรียญก็คืออะไรก็ตามที่สามารถเอามาผ่านเครื่องปั๊มได้
ค่ะ
เครื่องปั๊มเครื่องปั๊มทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยถือเป็นพระเหรียญนะครับ
อืม ค่ะนะคะ โอ้โห ฟังแค่นี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะก็อดใจรออีกนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีไฮไลท์อะไรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย จะเป็นอะไรนั้นนะคะ ไปชมพร้อมกันแล้วพักกันสักครู่ค่ะ
ตามประวัติเขาบอกว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านมีวิชาเขาเรียกว่า ใช้วิชาหายตัวหรือ กำบังตัวหรือว่าหายตัวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
ถ้าหากฟ้าผ่าต้นไม้หรือว่าผ่าสถานที่แห่งใดเนี่ยเขาบอกว่าย่อมจะมีขวานฟ้า หรือว่า เรียกว่าธนูพระอินทร์ก็มีขวานฟ้าก็มี
แล้วมี่เห็นแต่ดวงแก้วอะเหมือนเป็นสีขาวๆนะพี่ลอยอยู่ตรงเนี้ยลอยอยู่ตรงหน้าอกของเราเพราะเรานอนหงายใช่เปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะได้ชมตัวอย่างรายการไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายๆคนก็อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาสอบถามนะคะพี่ต้นกันดีกว่าค่ะว่าชุดเบญจพระเหรียญนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะพี่ต้นคะมีอะไรบ้างคะ
ครับผม เบญจพระเหรียญเนี่ยก็พูดง่ายคือเบญจก็คือมีการจัดอันดับไว้ห้า
ค่ะ อืม
ห้าหลวงพ่อหรือห้าเหรียญนะครับเบญจแปลว่าห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ห้าเหรียญที่ได้รับความนิยม ที่สุดสำหรับวงการพระเครื่องของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ต้องนึกถึงเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต
อ๋อ
นะครับสร้างเมื่อปีพศสองสี่หกเก้า
โอ้โหนานมากๆเลยนะคะ
ครับ อันดับสองก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ค่ะ
นี่ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับสองสี่หกเจ็ด
อืม สองสี่หกเจ็ด
นะครับ
ก็ไล่ๆกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับต่อมาคือเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับพศสองสี่หกห้า
ค่ะ โอ้โหอันนี้
เก่าไหมครับ
เก่ามากๆเลยนะคะ
อ่า แล้วก็อันดับต่อมาก็คือ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสร้างเมื่อปีที่จังหวัดชัยนาทเมื่อปีสองสี่หกหก
อืม ค่ะสองสี่หกหกโอ้อันนั้นว่าเก่าแล้วนี้ก็เก่ามากกว่านะคะเนี่ย
นะครับ ครับ แต่เหรียญสุดท้ายเนี่ยจะใหม่ที่สุดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างเมื่อปีสองสี่แปดสี่
อ๋อสองสี่แปดสี่ก็ยังถือว่าเก่าอยู่นะคะใน
โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นคนก็จะแปดเก้าสิบอะนะครับถ้าเป็นคนก็คือแปดเก้าสิบ
<chuckles> ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าเหรียญเนี่ยที่มีการจัดอันดับไว้ในคือหนึ่งเลยเป็นเหรียญเก่า
ค่ะ ค่ะ
ที่อายุอย่างต่ำก็ต้องเจ็ดแปดสิบนะครับเจ็ดแปดสิบปีนะครับแต่บางคนก็อยากรู้เอ๊ะ
อืม ค่ะ
วิธีการเนี่ยเอ๊ะทำไมเราถึงเอาเหรียญหลวงพ่อแต่ละอย่างเนี่ยขึ้นมาทั้งที่
ค่ะ
ในแต่ละยุคเนี่ยก็ต้องยุคนั้นเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีการสร้างพระเยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่ทำไมต้องเป็นห้าเหรียญนี้
อืม
ห้าหลวงพ่อนี้
ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะก็หลายๆคนเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นห้าหลวงพ่อนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเป็นเพราะอะไรอะคะ
พระที่มีการจัดอันดับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมบอกให้ว่าจะเป็นพระหนึ่งเลย
ค่ะ
หลักการง่ายๆคือจะเป็นเหรียญเก่าสร้างเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันสี่ร้อย กว่าทั้งหมด
ก็คือจะเป็นรุ่นเก่าก็คือ สองพันสี่ร้อย ทั้งหมดเลยอ๋อ
ใช่ขึ้นต้นด้วยสอง สองพันสี่ร้อย สุดแท้แต่สอง
ค่ะ อ่า
เป็นเหรียญที่มีการจัดจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเท่านั้น
อ๋อ ก็คือว่าจะต้องเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระเกจิท่านนั้น
ใช่
อ๋อ
นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ อันดับสามที่สำคัญคือที่ส่วนใหญ่คนเขานับถือเพราะ เหรียญหรือหลวงพ่อที่มีการจัดอันดับเนี่ยเป็นพระที่ พระมหากษัตริย์ ในยุคนั้นเนี่ยให้ความเคารพนับถือ
โอ้โฮ
นะครับหลวงปู่ศุขเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราอ่านจากหนังสือเก่าๆที่เมื่อสักยี่สิบปีสามสิบปีก่อนขึ้นมามันจะมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยการเดินทาง รับกิจนิมนต์ต่างๆของหลวงปู่หรือของหลวงพ่อต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนการเดินทางที่ง่ายที่สุดและก็สะดวกที่สุดคือการเดินทางทางไหน
ทางเอ่อเรือหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
อ๋อ
เราถึง
<chuckles>
ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะ
เพราะเราสังเกตว่าวัดต่างๆวัดใหญ่ๆวัดอะไรก็แล้วแต่ที่
ค่ะ
มีอยู่ในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยจะต้องติดกับคลอง นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นึกภาพเมื่อเหตุการณ์เมื่อย้อนกลับไปเกือบร้อยปีเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคลอง
อืม
นะครับการเดินทางทางเรือเนี่ยคือการเดินทางที่ง่ายที่สุดและก็สะดวกที่สุด
ค่ะ
นะครับในเมื่อการเดินทางทางเรือเนี่ยง่ายที่สุดแต่การเดินทางเรือเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างนึงคือว่าเดินทางได้ช้า
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
นะครับ หนึ่งวัน
อืม
เนี่ยนะครับ รับกิจนิมนต์ได้เต็มที่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งที่
หนึ่งที่
นะครับหรือหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสถานที่ที่ต้องไป
ค่ะ
เคยมีเรื่องเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านต้องไปรับกิจนิมนต์วันนั้นสองที่นะครับ
อ๋อ
ด้วยความที่ท่านเขาเรียกว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ค่ะ
ซึ่งการเดินทางโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งวัน
หนึ่งวันต่อหนึ่งที่
ใช่หนึ่งวันต่อหนึ่งที่แต่เนี่ยท่านรับกิจนิมนต์พูดง่ายๆคือรับกิจนิมนต์
อ่า ค่ะ
บนหนึ่งวันเนี่ยสองสองที่
อ่า โดยทางเรือด้วยนะคะ
ใช่
อืม
ก็มีคนถามว่าหลวงพ่อ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราจะเดิน ลูกศิษย์ก็ถามว่าหลวงพ่อถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเดินทาง ไปไปทันเหรอ
ถึงสองที่เลยนะอ่า
ใช่ หลวงพ่อหรือหลวงปู่ศุขท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
เรามาที่กิจนิมนต์ที่นี่เสร็จปั๊บแล้วลูกศิษย์เองขึ้นเรือไป
อ่า ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปเจอหลวงพ่อที่นั่น
อ่า
ตอนนั้นคนที่เป็นลูกศิษย์ก็บอกอ๋อสงสัยหลวงปู่ศุขนี่ท่านคงไม่อยากไป
อืม
ก็เลยให้ลูกศิษย์ไปแทนพอลูกศิษย์ไปแทนปั๊บก็จะบอกว่าหลวงพ่อมาไม่ทันครับลูกศิษย์ก็ไม่อยากขัดคำสั่ง
ค่ะ ค่ะ
ของหลวงปู่ศุข
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็ต้องขึ้นเรือ เรือโดยสารเพื่อที่จะ เดินทางไปสู่ กิจรับกิจนิมนต์อีกที่หนึ่งนะครับ
อืม
แต่เมื่อเหตุการณ์เป็นยังไงไม่ทราบแต่พอเมื่อลูกศิษย์เนี่ยนั่งเรือลำนั้นเนี่ยไปถึงที่
จุดหมายตรงนั้น
จุดหมายปลายทางแล้ว
อืม
หรือบ้านที่หลวงพ่อได้รับกิจนิมนต์แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่ลูกศิษย์นั่นเห็นก็คือหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านก็มานั่งรออยู่ที่ ศาลาหรือท่าน้ำแล้ว แล้วหลวงปู่ศุขก็บอกว่าเองเนี่ยยังมาช้ากว่าข้าอีก
เฮ้ย โดยที่แบบว่าลูกศิษย์เนี่ยนำหน้ามาก่อนโดย
ใช่ครับ
โดย โดยที่ตัวเองเนี่ยเดินทางโดยเรือ
ใช่ครับแล้วเดินทางก่อนหลวงปู่ศุข
แต่หลวงปู่ศุขนี่คิด อ๋อ ลูกศิษย์คือคิดแน่ๆว่าถ้าเกิดหลวงปู่ตามมาเนี่ยต้องช้ากว่าเราแน่นอน
ใช่ ใช่
แล้วทำไมถึงหลวงปู่ทำไมถึงมาก่อนนะคะ
ตามประวัติเขาบอกว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านมีวิชาเขาเรียกว่า ใช้วิชาหายตัวหรือ กำบังตัวหรือว่าหายตัวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
โห
นะครับนี่คือที่มาว่าทำไมหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านถึงได้รับ
ค่ะ
ความนิยมทำไมท่านถึง มี ลูกลูกชายของรัชกาลที่ห้าเนี่ยให้ความเคารพศรัทธาท่านนะครับและเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไงนะครับ
ค่ะ อ่านะคะ เรามี วี ที อาร์ กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม
ครับ
วี ที อาร์ พร้อมกันเลยค่ะ
ประวัติหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า หากเอ่ยชื่อพระครูวิมลคุณากร คนทั่วไปอาจจะยังไม่คุ้นหูเท่าใดนัก แต่ถ้าเอ่ยชื่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วล่ะก็ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไม่รู้จัก โดยเฉพาะนักนิยมพระเครื่องแล้ว แทบทุกคนต่างใฝ่หาพระเครื่องของหลวงปู่สุขมาใช้ เพราะเชื่อกันว่า พระหลวงปู่สุขนั้นให้พุทธคุณทั้งด้านเมตตามหานิยม และด้านแคล้วคลาดคงกระพัน ท่านได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้จากพระอุปัชฌาย์ของท่านมาพร้อมกับพระอาจารย์เปิง วัดชินวนาราม และหลวงปู่เฒ่าวัดหงส์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชย วัดโพทองล่างเหมือนกัน เมื่อครั้งที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จไปตากอากาศทางภาคเหนือ ตอนเสด็จกลับ พระองค์ท่าน ทรงเสด็จทางเรือล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา โดยใช้เรือกลไฟลำหนึ่ง เป็นเรือลากจูงเรือประเทียบ เมื่อผ่านมาทางจังหวัดชัยนาท แทนที่ขบวนเรือจะแล่นลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงกรุงเทพ พระองค์กลับได้สั่งให้เรือกลไฟลากจูงเรือประเทียบ ล่องลงมาตามแม่น้ำท่าจีน เมื่อขบวนเรือล่องมาเกือบจะถึงบริเวณหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ความอัศจรรย์ก็ปรากฏให้รู้ชัด คือ เครื่องเรือเกิดขัดข้อง ทำให้แล่นต่อไปไม่ได้ ทั้งๆที่ได้แก้ไขกันอย่างสุดฝีมือแล้ว ขณะที่เป็นทหารเรือได้ช่วยกันชะลอเรือมาเทียบที่หน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่าเพื่อรอการแก้ไขเครื่องยนต์ ขณะที่เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงมองผ่านไปบนศาลาท่าน้ำก็ได้เห็นเด็กๆหลายคนกำลังวิ่งชุลมุนไปตัดหัวปลีมากองไว้ที่ข้างๆศาลา ครู่เดียวเท่านั้น เด็กๆได้นำหัวปลีมาสุมรวมไว้เป็นกองโต เมื่อกองไว้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งจับกลุ่มมองดูที่หัวปลีนั้นอย่างจิตใจจดจ่อ เหมือนดังกับจะได้พบความสนุกตื่นเต้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และพวกนายทหารตลอดถึงทหารเรือที่ร่วมขบวนมาด้วยต่างก็มองดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า อะไรหนอจะเกิดขึ้นเหมือนกัน สักครู่หนึ่ง พระองค์ท่านและคณะก็ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ชรารูปร่างของท่านค่อนข้างผอมเล็กน้อยตามลักษณะของท่านผู้มีอายุ แต่แท้ที่จริงแล้ว พระภิกษุผู้ชรารูปนี้ท่านเป็นคนสูงโปร่งกระดูกใหญ่ท่าทางแข็งแรงผิวดำแดงออกจะคล้ำ